สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Driving Drift ช่องรีวิวรถยนต์ที่จะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ขับขี่ที่เหนือระดับ วันนี้เรามารีวิว Honda Jazz รุ่นปี 2026 รถแฮชแบ็กที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนรอคอย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและฟีเจอร์ล้ำสมัย Honda Jazz ใหม่นี้ยกระดับมาตรฐานของรถในกลุ่มเดียวกัน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ออกแบบให้มีเส้นสายคมชัดและสัดส่วนที่ลงตัว ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่เชื่อมต่อกับกระจังหน้าทรงสปอร์ตช่วยเพิ่มความหรูหราและความทันสมัย ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LED ที่โดดเด่นและสปอยเลอร์ที่เสริมบุคลิกสปอร์ตอย่างชัดเจน ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16 นิ้วช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์พรีเมียม เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับพื้นที่กว้างขวางที่จัดวางอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ความบันเทิงเต็มรูปแบบ เบาะนั่งใช้วัสดุพรีเมียมที่นั่งสบายทั้งระยะสั้นและระยะทางไกล เบาะหลังสามารถพับปรับได้หลายรูปแบบตามความต้องการบรรทุกสัมภาระ ความโดดเด่นอีกอย่างของ Honda Jazz 2026 คือระบบความปลอดภัยที่ครบถ้วนมีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาและกล้องมองรอบทิศทางทำให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นในด้านสมรรถนะ Honda Jazz ใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC ให้กำลังประมาณ 125 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ CVT รุ่นใหม่ที่ปรับอัตราทดให้ตอบสนองดีกว่าเดิม อัตราเร่งทำได้อย่างต่อเนื่องนุ่มนวลแต่แฝงความคล่องตัวที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองและนอกเมือง ช่วงล่างพัฒนาให้ขับสบายและเกาะถนนได้ดีกว่าเดิม เสริมด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่แม่นยำและน้ำหนักกำลังดีทำให้การควบคุมรถเป็นเรื่องง่ายไม่ว่าจะขับที่ความเร็วต่ำหรือสูง ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Honda Jazz ยังคงรักษาความประหยัดตามเอกลักษณ์ ด้วยค่าเฉลี่ยประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นไปขึ้นอยู่กับสภาพเส้นทางและพฤติกรรมการขับขี่ อีกทั้งยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยมาตรฐานการปล่อยมลพิษยูโร 6 ที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเชื่อมต่อภายในรถถูกออกแบบมาให้ผู้ขับและผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายขึ้น มีช่องชาร์จ USB หอลายจุดและระบบสั่งการด้วยเสียงช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย โดยรวมแล้ว Honda Jazz 2026 คือรถแฮชแบ็กที่ครอบคลุมทั้งเรื่องดีไซน์ ฟังก์ชันการใช้งานความปลอดภัย และสมรรถนะตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการรถอเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดแต่เปี่ยมคุณภาพ หากใครกำลังมองหารถใหม่ไว้ใช้งาน Honda Jazz รุ่นนี้ถือเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่